สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสรุปเหตุการณ์สำคัญของโครงการรากแก้วศาสนทายาทครั้งแรกของการถ่ายทอดสดเรื่องราวการประสานศรัทธาของเยาวชนทั้งชายและหญิงเข้าด้วยกัน เพื่อบวชเป็นสามเณรรากแก้วและแม่ชีน้อยรากแก้วค่ะ และวันนี้เอพิวริลพัฒน์เนติปีชาพัฒน์ขอรับหน้าที่รายงานเรื่องราวการเรียนรู้ ปฏิบัติและฝึกตนของน้องๆสามเณรรากแก้วและแม่ชีน้อยรากแก้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปชมสรุปกิจกรรมของเมื่อวานกันก่อนเลยค่ะ
วันนี้จะคุยกันเรื่องข้าว ในพระพุทธศาสนาเราเนี่ย ให้ความสำคัญเรื่องกับข้าวเรื่องข้าว เกี่ยวกับข้าว เกี่ยวข้าว มากๆเลย รู้หรือเปล่าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยครอบครัวเป็น ชาวนา พระพุทธเจ้าเนี่ยครอบครัวเป็นชาวนานะทำนานะ ฮะ เป็นพระมหากษัตริย์ทำนา เหมือนพระเจ้าแผ่นดินเรานี่แหละกษัตริย์แห่งการเกษตร กษัตริย์แห่งเกษตรนะครับ ทรงทำนาเพราะฉะนั้นชื่อของ พ่อพระพุทธเจ้าคือหรือว่าพระพระพุทธบิดาเนี่ย สุทโธทนะ มีคำว่าโอทนะ อามิโตทนะโทโตทนะ สุทโธทนะ พี่น้องมีคำว่าโอทนะหมดโอทนะแปลว่าข้าวนะครับ โอทนะแปลว่าข้าว พระเจ้าแผ่นดินที่มีข้าวบริสุทธิ์สุทโธทนะสุทธะแปลว่าบริสุทธิ์โอทนะแปลว่าข้าว สุทโธทนะก็แปลว่าข้าวบริสุทธิ์ นี่ข้าว โอทนะแปลว่านี่ข้าว อ่าอ้าวนี่จะล่วงละเมล็ดข้าวเนี่ย เมล็ดข้าว ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มีวัฒนธรรมข้าวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย รู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรมข้าวมา ห้าพัน ปีแล้ว ขุดลงไปในดินเนี่ยเจอข้าวเจอเมล็ดข้าวอายุ ห้าพัน ปี เนนเคยเห็นเมล็ดข้าวใหญ่ๆไหมครับ ใหญ่ขนาดนี้ครับเมล็ดข้าวนี่ อ่า นี่ ไม่ใช่แบบอุ้ยอันนั้นเกินไป <laughs> อ่าเมล็ดข้าว วัฒนธรรมข้าวไปดูบ้านเชียงสิครับบ้านเชียงอายุ ห้าพัน ปีหม้อ วัฒนธรรมข้าวอยู่ที่นั่นนะครับ บ้านเชียงอยู่จังหวัดไหนครับ บ้านเชียงอยู่จังหวัดไหน บ้านเชียงอยู่จังหวัดไหนครับ ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคใต้ภาคกลาง ตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอะไรเฉียงเหนือถูกแล้ว ตะวันออกเฉียงเหนือถูกอยู่จังหวัดไหน เชียงใหม่ แม่สอด เคยเห็นหม้อบ้านเชียงไหมครับพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง โอ้โหเก่าแก่มากคนทั่วโลกมาดู พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง หม้ออายุ ห้าพัน ปีหม้อดินนะครับสีไม่ตกเลยเขียนมา ห้าพัน ปีแล้ว อยู่บ้านเชียง อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับ จังหวัดอุดรธานีบ้านพระอาจารย์เอง อยู่ที่นั่นพระอาจารย์เป็นคน ห้าพัน ปีนะ เกิดมาจากวัฒนธรรมข้าวนะ <laughs> นี่ น้องชีแม่ชีน้อย รูปในหลวงที่เห็นเนี่ยทำจากอะไรรู้เปล่า อ่า เมล็ดข้าว ถ้าสมมติว่าเราอยากได้รูปสวยๆเราเอาเมล็ดข้าวมาเรียง กับเราสีมาวาดอันไหนคุณค่าสูงส่งกว่ากัน มีใช้เวลานานมาก นานมากเป็นเดือนครับเป็นเดือน
ข้าวมีความหมายมากกว่าอาหารที่เรารับประทานทุกมื้อ แต่เป็นรากฐานของวิถีชีวิต ความเชื่อ ประเพณี และวัฒนธรรมของกลุ่มชุมชนชาวไทยมาตั้งแต่อดีต เป็นการกำหนดระเบียบแบบแผนให้กับสังคม ชาวนาเชื่อว่า แม่โพสพ เป็นผีหรือเทวดาประจำพืช จึงบูชากราบไหว้ เป็นเสมือนเทพธิดาแห่งข้าว วิถีชีวิตคนไทยและคนในเอเชีย นับแต่อดีต มุ่งปลูกข้าวเพื่อบริโภคเป็นหลัก เหลือเก็บในยุ้งฉาง ก็จะนำไปแลกเปลี่ยนกับปัจจัยอื่นๆบ้างที่จำเป็นจริงๆ เช่น เสื้อผ้า ยารักษาโรค หรืออาหารประเภทอื่นๆ แต่ไม่นิยมขายข้าว ไม่แลกเปลี่ยนข้าวกับเครื่องมือประหัตประหาร เพราะคนไทยเชื่อว่า ข้าวเป็นสิ่งที่มีบุญคุณ มีจิตวิญญาณ มีพระแม่โพสพประจำอยู่ การทำนาหรือการปลูกข้าว ซึ่งในวัฒนธรรมไทยที่สืบต่อกันมาแต่โบราณ การทำนาก็ต้องพึ่งพาธรรมชาติ คนในเกษตรสังคมจึงให้ความสำคัญและเคารพธรรมชาติ ทำให้มีพิธีกรรมและความเชื่อมากมาย ทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตข้าว มีทั้งพิธีกรรมส่วนครอบครัว ส่วนชุมชน ส่วนชุมชนที่พระมหากษัตริย์และราชการจัดขึ้น เป็นการปลูกฝังพฤติกรรมทางจริยธรรม ผูกจิตวิญญาณของคนไทยไว้กับข้าวจนเกิดเป็นวัฒนธรรม วิธีการดำเนินชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งส่งผลต่อแนวความคิดที่มีต่อข้าว เพราะแต่เดิมเราปลูกข้าวเพื่อบริโภค วิธีการต่างๆ จึงเป็นวิธีการที่อยู่ร่วมกันได้กับธรรมชาติ ความรู้ก็เกิดจากประสบการณ์ที่สั่งสมกันมาเป็นมรดกตกทอด มีการใช้แรงงานสัตว์ เก็บเกี่ยว นวดด้วยเครื่องมือพื้นบ้าน ใช้มูลสัตว์เป็นปุ๋ย กำจัดศัตรูพืช และวัชพืชโดยการถอน หรือใช้สมุนไพร ใช้คราด ไถ มีด พร้า จอบ เคียว เป็นเครื่องมือ หากแต่ในปัจจุบัน วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าแต่ละวิธีย่อมต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป หากแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เทคโนโลยีไม่สามารถสร้างสรรค์ขึ้นได้อีกก็คือ จิตวิญญาณของคนที่มีต่อข้าวนั่นเอง
และที่เห็นอยู่ข้างหลังเอพิวนี้นะคะ ก็คือภาพกิจกรรมที่น้องๆสามเณรลากแก้วและแม่ชีน้อยลากแก้วกำลังเรียงเม็ดข้าวเพื่อเป็นการฝึกสมาธิอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกิจกรรมกันเลยค่ะ
อ้าวอย่าลืมนะ นอกจากเสร็จแล้วเราต้องมีคะแนนความสวยงามด้วยนะ ประเภทขี้ทูดขี้ถังเนี่ยไม่เอานะ โอ้ยป้าลูกแก้วเก่งมากเลยดูดิโอ้โห ป้าลูกแก้วเริ่มมือสั่นแล้ว เหลืออีกเจ็ดนาที อ้าวหนูอยู่กลุ่มไหนลูกไปช่วยป้าลูกแก้วเถอะเลยหนูช่วยเพื่อนหนูก่อนสิคะลูก เออ โต๊ะนั้นเขามีสามแล้ว เจ็ดนาทีเจ็ดนาที โอ้โหของป้าลูกแก้วนี่สุดยอดเลย ทันของป้าลูกแก้วดูแล้วทันแน่นอนป้าลูกแก้วมีเทคนิคมากมายหลายอย่างเลย อันนี้ไม่อยากดูเลยเนี่ย
ชื่อผลงานนี้ก็คือ ความปิติและความสุข ความปิติก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพ่อหลวงของเรา ความสุขก็คือเดือนนี้คือเดือนคริสต์มาส เลขข้าวนี่ก็คือถนนเลขเก้า สีเขียวก็คือ หญ้า อันนี้ลงลงไป สีเทาก็คือดิน และตัวที่เห็นพวกนี้คือสัตว์ประหลาดมาเที่ยวงานกัน
สีเทาไอ้นี้ก็ตัวหนังสือไอ้ตัว
ตัวตุ๊กตูน ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการ
มาช่วยกันเรียงเมล็ดข้าวได้นะคะ เพื่อถวายแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรานะครับ
เรามีเพลงประกอบรายการ รากแก้วศาสนทายาทที่เป็นเพลงที่ดีเป็นเพลงที่เพราะก็เพราะว่ามีโยมพี่ก้องช่วย แต่งเพลงให้เรานะเพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจนะลูกนะนึกถึงบุญที่เราทำทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ส่งผลบุญ นี้ให้กับโยมพี่ก้องให้มีสุขภาพแข็งแรง มีพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากทุก โรคโศกศัตรูอันตรายต่างๆ เดี๋ยวใครที่นั่งเรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยวพี่จะเปิดโอกาสนะเปิดโอกาสให้ได้ถามทีละหนึ่งคน ให้คิดคนละหนึ่งคำถามอ่า
พี่ก้องเคยตักบาตรและทำบุญแล้วก็เคย เคย
อ้าวเงียบครับคนอื่นเงียบ
เคย
เคยตักบาตรทำบุญ
นั่งสมาธิไหม
อ่าเคยตักบาตรทำบุญนั่งสมาธิไหม
เคยครับ เคยครับเคยครับเคยตักบาตรทำบุญบ่อยครับแต่นั่งสมาธิยังน้อยอยู่ครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ที่เยาวชนไทย มีการชักชวนให้เยาวชนไทยเนี่ยมาได้รู้จักกับพุทธศาสนา ซึ่งซึ่งเมื่อก่อนอาจจะไม่มีการ ชักจูงให้เด็กๆใช้เวลาว่างมาให้รู้จักกับ ศาสนาพุทธขนาดนี้ พอมีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาผมรู้สึกว่าทำให้เด็กให้เยาวชนไทยเนี่ย ได้รู้จักกับศาสนาพุทธมากขึ้นได้ใกล้ศาสนามากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าผมรู้สึกว่า สังคมในอนาคตถ้าจะดีถ้าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าจะต้องเป็นเด็กที่ดีก่อน โครงการนี้เป็นการปลูกรากแก้วที่ดีเป็นการ เสริมสร้างให้เด็กรู้จักคิดดีทำดี เมื่อเด็กรู้จักคิดดีทำดีก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า
And then watch this one. Hey. Ha. Ooh. Eh. Ho. Eh. Watch this one. Ho. Now you have to move your body like that. Eh. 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 You have to twist. Hi.
คาราเต้หรือคาราเต้โดเป็นศิลปะ
Eh.
การต่อสู้
And up like that, shake.
ถือกำเนิดที่โอกินาวาประเทศญี่ปุ่น
Right, move.
ผสมผสานระหว่างการ ต่อสู้ของชาวโอกินาวาและชาวจีน
Just move back a little bit.
คาราเต้ได้เผยแพร่เข้าสู่ญี่ปุ่นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก สิบสี่
Make sure you've got enough room.
เมื่อชาวโอกินาวา
Don't pick your nose.
อพยพเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น คาราเต้มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นการต่อสู้ด้วยการฟันอิฐ
Put that down. You
แต่ที่จริงแล้วคือการต่อสู้ด้วยการใช้อวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่น กำปั้น เท้า สันมือ นิ้ว ศอก เป็นต้น
Right?
แต่เมื่อถูก ดัดแปลงให้เป็นกีฬาแล้ว
Ready like this.
ก็เหลือเพียงมือและเท้า
Did you see him doing? Yeah.
คาราเต้แปลว่า วิถีแห่งการใช้มือ ต่อสู้โดยปราศจากอาวุธ
In bow land.
วิถีแห่งคาราเต้เป็นวิธีการดึงพลังจากทั้งร่างมารวมให้เป็นหนึ่งในการต่อสู้โจมตี
Ready.
ซึ่งความรุนแรงของการโจมตีนั้นมีคำกล่าวถึงว่า พิชิตในหมัดเดียว สิ่งที่สำคัญของคาราเต้คือการต่อสู้กับตนเอง เช่น การฝึกยั้งแรงการโจมตี
So, so.
โดยใช้ในการหยุดโจมตี
Right.
เมื่อสัมผัสร่างกายคู่ต่อสู้แม้เพียงเล็กน้อย เพื่อให้เกิดความรู้สึกเจ็บไม่มาก และป้องกันการบาดเจ็บ ซึ่งเป็นการฝึกการกำหนดความรุนแรงของการโจมตี เมื่อผู้ฝึกสามารถยั้งแรงได้ เขาก็จะเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีได้ จนถึงขีดความสามารถเช่นเดียวกัน นอกจากนักคาราเต้จะต่อสู้โดยปราศจากอาวุธแล้ว ยังซ่อนความหมายตามความเชื่อแบบเซนไว้ด้วย เพราะตามวิถีแห่งเซน การพัฒนาความสามารถ
Did you see him there?
และศิลปะของ
It's supposed to be like this.
แต่ละบุคคล จะต้องทำจิตใจให้ว่างเปล่า ละเว้นจากความปรารถนา
Ready? You
ความมีทิฏฐิ และกิเลสต่างๆ
Think about nothing, just ready. Together.